สวัสดีครับ ผู้ที่ชมทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวดูตัวนี้นะครับ ผมซื้อหินเจียมา อันนี้บอกว่าเท่าเนี่ย 19,500 มิลลิแอมป์มั้งนี่อ๋อรอบต่อนาที แบบนี้นะครับ ใบตัด 3 นิ้วเขาแถมมาให้ 2 ใบนะครับ นี่แล้วได้มาก็เป็นแบบนี้ <coughs> การจะเปลี่ยนก็คือให้ดึงตัวนี้ออกนะครับ ดึงสลักนี้ออก แล้วก็จะหมุนตัวนี้ออกได้ หมุนปกติของเรานะครับ แล้วก็พอใส่ก็เอานี่ใส่ แล้วก็นี่หมุนเข้า เข้านี่ ล็อกนะครับ ล็อก ล็อกเรียบร้อยก็กดนี่เข้า ตัวชาร์จก็จะมีมาให้นะครับ ก็ผมก็จะลองตัด ไม่รู้เห็นกันไหมครับ จะลองตัดตรงนี้ดูว่าขาดไหม ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ หากตัดตัวนี้ขาดได้ก็ถือว่า ความสามารถของมันถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ลองดูนะครับ แรกๆก็ไม่เชื่อ แต่ก็เห็นราคามันเร้าใจ ก็เลยลองดู นี่นะครับ มา ลองดูนะครับ เสียงดูก็เงียบดีนะครับ โอ้ เข้าไปเกินครึ่งเลยนะครับ เนี่ย ถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ย จะตัดให้ขาดก็ขาดเลยนะครับ เนี่ย เสียงก็ไม่ดังดีครับ เห็นไหมโดยรวมให้ผ่านเลยนะครับ ก็ใครกำลังตัดสินใจยังไงก็ลองดูนะครับ ผมซื้อมาในช่องทาง รวมส่งประมาณเกือบน่าจะไม่เกิน 400 นะครับ ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะครับ โดยรวมประทับใจนะครับ มีตัวชาร์จให้ มีหกเหลี่ยมเปลี่ยนให้ แล้วมีแผ่นตัดให้นะครับ2ใบ3 นิ้ว คู่มือมีตามนี้นี่โอเคนะครับ ถือว่าประทับใจ เอามาฝากกันแค่นี้นะครับ หากถูกใจช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ